พูดถึงข่าวในโลกออนไลน์ที่เขานิยมแชร์กันเนี่ยก็จะมีไม่กี่เรื่องนะเรื่องของสุขภาพ
อืม แน่นอนการเงิน
เรื่องการเงินเรื่องสภาพอากาศนะคะอย่างตอนนี้บ้านเราหนาว
อืม อา ครับ
อากาศเย็นมานานแล้วใช่ไหมก็มีข่าวออกมาบอกว่า
ว่า
หิมะจะตก
โอ้โฮ
หนาวจะถึงขนาดนั้นหรือเปล่าหิมะจะตกเลยหรือเปล่าไปตรวจสอบกันนะคะชัวร์หรือมั่วนิ่มค่ะ
อืม
ชัวร์หรือมั่วนิ่มตรวจสอบภาพหิมะตกที่เมืองไทยที่แชร์กันให้ว่อนไปที่กรมอุตุนิยมวิทยา ได้คำตอบว่าแชร์นี้มั่วนิ่มค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งชัดประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ใกล้เส้นศูนย์สูตร โอกาสเกิดหิมะในประเทศไทยน้อยมาก เนื่องจากที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ตำแหน่งละติจูด 20 องศาเหนือถึง 5 องศาเหนือ ซึ่งอยู่บริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตร ในเขตร้อนชื้น สภาพอากาศร้อนสลับกับฝนตกชุกตลอดปี ไม่เอื้อต่อการก่อตัวของหิมะแน่นอน แชร์นี้มั่วอย่าส่งต่อนะคะ